สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะมาแนะนำบอนสีที่มีนามว่า ท่าจีนให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่นะคะ บอนสีท่าจีนค่ะ นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะหยักพริ้วนะคะ แล้วก็หูยกนะคะ แบบนี้ค่ะ กระดูกนะคะ และเส้นจะเป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ มีผ้าเขียวตรงหูด้วยนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีขาวขึ้นประปรายเพียงเล็กน้อยนะคะ ตรงช่วงใบนะคะ นี่ค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ ใบออกพริ้วนิดๆนะคะ นี่ค่ะ มีความหยักแล้วก็พริ้ว สองใบนี้ใกล้จะผัดแล้วนะคะ เป็นใบแก่นะคะ นี่ค่ะ สีพื้นใบของเขาก็คือสีแดงนะคะ ในกล้องอาจจะออกตัดเป็นสีชมพูนิดนึง แต่ตัวจริงๆเขาก็คือใบออกจะสีแดงนะคะ แล้วก็มีพราเขียวนิดๆตรงช่วงหูนะคะ ส่วนก้านนี่ค่ะ พอก้านแก่มานิดนึงเขาก็จะมีสีเขียวหน่อยๆนะคะ แต่จริงก็คือถ้าเขาแทกใบมาเนี่ย ก้านเขาก็จะออกเป็น สีเอ่อสายบัวนะคะ นี่ค่ะ นะคะกำลังแทงยอดพอดีเลย เป็นบอนพุ่มนะคะ ใบสวยเลยค่ะ ถ้าเขาเป็นพุ่มมาสวยๆนะคะ
เรียบร้อยครับนี่ครับปลาขั้นเบิดเนาะ โอ้กำลังอยู่
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เขาต้มปลานิ่นครับปลานิ่นจะได้สามตัวครับปลาคอสอง ปลานิ่นก็